โอเคนะครับ ก็คลิปในวันนี้จะเกี่ยวกับ อ่า crossover ใช่ไหมครับคุณเจมส์เนาะ อัปเดตในส่วนของ crossover TEKKEN นั่นเองใช่ไหมครับคุณเจมส์
ใช่แล้ว
ก็จะเป็นแบบอืมเกมระดับตำนานเลยสำหรับเกมต่อสู้นะ ก็แบบ ได้เลยอะแบบ คุณคุณเจมส์เซียนเกมนี้มากเลยเนี่ย
ไม่
<laughs> โอเคละก็ก่อนที่ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะและจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับ ส่วน Discord นะ สามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลยหรือที่แบนเนอร์ช่องก็ได้เช่นกัน โอเคครับ ไปดูเนื้อหาของวันนี้กันเลยดีกว่าครับ ก็มาอยู่ในส่วนของร้านค้าแล้วนะครับ ก็จะมีของอัปเดตมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับนะก็ไปดูที่ crossover ก่อนเลย crossover น่าจะมีอยู่ด้วยกันสาม skin นะก็จะเป็น skin แรกก็จะเป็นส่วนของ Devil Jin นะครับก็จะเป็นแบบพี่จินร่างปีศาจนั่นเองครับ ก็เป็น crossover ของซาริเอลนะซาริเอลลูกรักผมเองนะครับผม ก็ถือว่าแบบเท่นะเอาจริงเท่นะ แบบ ปีศาจไงเออ เพราะไอเราก็เท่ซะด้วยสิเอาไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็เดี๋ยวส่วนรีวิวแบบพวกเอฟเฟกต์เนาะเดี๋ยวเป็นรีวิวในเกมเนาะโอเคไปดูตัวต่อไปครับก็จะเป็นโยชิมิสึนะครับก็จะเป็น ตัวอะไรวะ บอกไม่ถูกเป็นนักนักดาบนักดาบนักฆ่านักฆ่า
ไอตัวนี้
อืมนี่เขาเป็นเป็นหัวหน้าของมาจินแคนเลยด้วยตระกูลมาจินใช่ไหมแมนจิน นะครับก็จะเป็นส่วนของจีโร่นะเออ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยเอฟเฟกต์ก็รอดูในเกมครับก็ มีแน่นอนตอนนี้มีแน่นอน แล้วต่อไปก็จะเป็นส่วนของนีน่าวิลเลียมนะก็จะเป็นในส่วนของลูเชียนนะครับ ก็เท่อยู่นะตัวนี้ หมายถึงว่า skill อะมองข้าว อืมนะครับก็ นั่นแหละเดี๋ยวส่วนเอฟเฟกต์ก็ดูในเกมเหมือนเดิมโอเคครับไปดูต่อที่อย่างต่อไปก็จะเป็น เค โอ Effect ก็จะเป็นแพนด้าสแลมนะครับ ก็จะเป็นน้องแพนด้าขึ้นมาพร้อมกับทุ่งกอไผ่แล้วก็กิน มันใช่ไผ่แล้ววะอันนั้น <laughs> น่าจะใช่แหละนะอร่อยเลยดิ นะครับก็ emote น่ารักดีนะไอ้ไม่ใช่
อืม
emote เค โอ Effect น่ารักดีก็ใครชอบก็สามารถซื้อได้ ต่อไปครับ อันนี้ emote ละ ก็คือ เอ่อ TEKKEN Arcade Cabinet นะ ก็จะเป็นแบบการเล่นโต๊ะเกมเนาะอืม
เก็บครับเก็บ
ใช่ก็แบบมันก็เท่เลยอะแล้วคือมันมีความพิเศษด้วยนะก็คือโบนัสก็คือถ้าสมมติมีผู้เล่นอื่นมากด emote ใกล้ๆเนี่ยจะสามารถเล่นกับเราได้ก็คือแบบเป็นกดเหมือนกับเราได้นะครับ ค่อนข้างเท่เลยนะฮะ ก็มันมันมันใช้ตังค์เราฟรีนั่นแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่ ต่อไปครับ Arcade Button นะครับ ก็จะเป็นปุ่มของเกม Arcade เนาะเป็นอวตารเออนะในส่วนของอวตารก็จะมีพวกนี้ ต่อไปครับก็คือโมกุจินนะครับว่าอันนี้เป็น dummy ป่ะครับคุณเจมส์ถ้าจำไม่ผิด
นะเออเอาตา
เป็นหุ่นไม้นะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อืมนะครับผม ต่อไปเขาจะเป็นส่วนของอวตารชื่อว่าคิงนะครับเป็นราชาเลยครับ ซึ่งก็จะเป็นรูปเสือดาวใช่ไหมอยู่ข้างหลังด้วยนะ ต่อไปครับก็จะเป็นส่วนของจินอ่าคาซามะฟิสนะครับ ก็จะเป็นแขนนะอันนี้แขนกลเหรอครับ หรือว่าแขนจริงเขาเลยครับ อาจจะเป็นแขนเขานะก็คือ
อืม
ไอ้เรื่อง detail อันเนี้ยผมจำไม่ค่อยได้เคยดูอยู่แต่จำไม่ได้แล้ว โอเคครับ ต่อไปครับก็คือคาสึยะมิมิชิมะนะครับอันนี้ค่อนข้างเท่เลยนะสำหรับนี้ก็จะเป็นตัวละครของคาสึยะนั่นเองนะ แล้วก็อวตารสุดท้ายก็เท่ไม่แพ้กันเลยนะฮะเออเฮยอะไรวะอะไรวะเฮยาชิเหรอมิชิมะนะ
เอเฮฮาชิอืม
เฮยาชินะเฮฮาชิมิชิมะนะครับก็จะเป็นเขาเรียกอะไรตัวหลักก็ได้แหละ อืมเนาะ
อืม
คือเรียกว่าคุณปู่แล้วกัน <laughs> เขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเท่โอเคครับ ก็จะไปต่อที่อิโมจิซึ่งมีเยอะมากเลยอะก็เป็นเริ่มอันแรกก็คือเซนอยู่เสียงอยู่ชัวร์นะก็จะเป็นแบบเอ่อตัวละครนี้แหละทำท่ายักไหล่นะเออต่อไปก็จะเป็นอะไรนะ อะไรชิชินะ
เฮเฮฮาชิ
เฮฮาชิซ้ำดาวก็คือไม่ชอบนะความจริงเขาก็ไม่ชอบที่ผมพูดชื่อเขาไม่ถูกแหละต่อไปก็คือพี่เสือพี่เสือคิงตัมอัพนะอาปากด้วยนะครับ ต่อไปครับอันนี้ก็เท่พอควรเลยครับอย่างคาซึยะสมาร์ทนะตาแดงข้างหนึ่งด้วย ต่อไปอันนี้ก็ค่อนข้างเท่นะคือคุมะเวฟว่าจะเป็นพี่หมีนะครับยกมือนะครับผม โอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับของในร้านค้า นั้นไปดูในส่วนของต่อไปเลยดีกว่าเนาะโอเคครับก็มาดูที่พี่จินแล้วนะก็พี่จินเนี่ยตอนแรกสุดเนี่ยเขาจะยืนกำหมัดอ้าวไม่ใช่ฮะจิลาพูล่าไม่ใช่ยืนข้างหนึ่งกำหมัดแล้วก็ยกมือขึ้นอีกข้างหนึ่งครับ
อิสระ
เมื่อกดเลือกตัวนะเขาจะกำหมัดอีกข้างหนึ่งแล้วกางปีกออกนะ เหมือนปล่อยพลังปีศาจอันนี้ก็จะเป็น
ยังกับเป็นสกินคอร์
อ๋อไม่ใช่คอยครับไม่ใช่คอยซาเลียวสิครับซาเลียวนะ
อ๋อก็มันเหมือนกันเลยนะ
อืมใช่ครับ แล้วก็อ๋อมันจะมีออร่าสีดำด้วยนะ ก็เป็นเดียวกับอวตารเลยแหละ อืมนะครับ โอเคครับ ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มจากอันแรกนะก็คือ gauntlet ก็ gauntlet เนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะก็จะเป็นถุงมือนะ แล้วก็มีเป็นมันเป็นเหล็กใช่ไหมไอ้จุดๆพวกเนี้ย
อ่าใช่ใช่
อืมนะครับ เป็นเหล็กประกอบหลายๆส่วนนะครับ แล้วก็อยู่ในด่านของเขาด้วยนะ อย่างด่านนี้เลยนะ เป็นด่านโดโจนะ ก็จะเป็นธีมของ เกมเนี้ย อืม ซึ่งค่อนข้างสวยนะด่านนี้นะ พื้นหลังก็เท่ด้วย
อืม
เป็นเหมือนเทพอะไรพวกนี้นะ โอเคครับ นั้นมาดูที่ skill ก่อนเลยนะถ้าบนนะครับจะเป็นการง้างหมัดนะครับ ข้างซ้ายเหรอง้างหมัดซ้ายนะ แล้วก็ชาร์จพลังไปจับนะครับ มันดูเร็วเนาะ
ก็ใช่
มันดูเร็วกว่าตอนเป็นซาเลียวนะครับ ก็ถ้าโดนก็ไม่มีอะไรพิเศษนะ แล้วก็แค่จับทุ่มนะครับ ซึ่งจะสร้างพื้นที่สีดำขึ้นมาด้วยนะ แล้วก็กระแทกแค่นี้เลยนะครับ ซึ่งดูเร็วมาก ไม่รู้ทำไม นะครับ โอเคครับ ไปต่อที่ท่าด้านข้างเนาะ จะเป็นการชาร์จชาร์จพลังเนาะ ไปที่แขนทั้งสองข้างนะ แล้วก็ยิงออกไปนะ แล้วก็สยายปีกนะ ค่อนข้างเท่นะ อันนี้
อืม
ถ้าโดนก็จะเป็นการตึงศัตรูไว้แป๊บนึงแล้วมีสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วก็ต่อยซ้ำนั่นเองนะ อืม ต่อไปก็จะเป็นท่าล่างเนาะ ก็จะเป็นการ อ่า เขาเรียกอะไรนะ หุบปีกแล้วก็กางออกนะ ก็เหมือนซาเลียแต่เป็นปีกสีดำแล้วมีสายฟ้าค่อนข้างเท่เลย โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ อ่า ธนูนะ ธนูเนี่ยจะเป็นเหมือนธนูธรรมดาเลยอะ แค่เป็นแบบสี สีแดงๆแล้วเหลี่ยมๆหน่อย
อืม
นะครับ ก็ดูจากค่าบนก่อนนะครับ ค่าบนอ่ะจะเป็นการชาร์จพลังที่มือทั้งสองข้างแล้วโยนออกไป ต่างกับซาเลียโดยริบลับนะ ซาเลียจะยิงออกไปนะ
อืม
ซึ่งถามว่าโดนแล้วมีอะไรไหม ก็โดนก็จะตึงด้วยสัญลักษณ์เหมือนตอนใช้ท่าด้านข้างเลยนะ แล้วก็ยิงซ้ำอีกรอบหนึ่งครับผม ก็ถือว่าเท่ดีนะครับ ต่อมาคือท่าด้านข้าง ก็จะเป็นการกางปีกออกมาครับ แล้วก็ชาร์จพลังแล้วพุ่งไปข้างหน้าครับ ถ้าเกิดชนศัตรูก็จะเป็นการยิงซ้ำอีกรอบแค่นี้เลยครับ โอเคครับ ต่อด้วยท่าสุดท้ายของพี่จินนั่นก็คือการ บินขึ้นไปนะ แล้วก็ชาร์จพลังไว้ที่กำปั้นนะปิดหน้าด้วยเลยแล้วก็ยิงออกมา
อืม
ซึ่งอันนี้เท่นะ เท่ ไอเราก็เท่ซะด้วยสิ อันไหนก็เท่ไปหมดเลย
อืม
อืม นะฮะ ใช้ได้เลย ใครชอบก็สามารถซื้อได้เลยสำหรับ skin นี้ ใช่ไหมครับคุณเจมส์
ใช่แล้ว
โอเค เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปที่ตัวต่อไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับ ส่วนของโยชิมิสึเนี่ย เวลาเขาเลือกตัวเนี่ยเขาจะเป็นการนั่งนะ แล้วก็จับดาบด้วยมือทั้งสองข้างเลยนะ ดาบสีเขียวด้วยนะครับ ก็จะนั่งแบบนี้นะครับ เมื่อเลือกตัวนะครับ เขาจะทำการหมุนตัวรอบแบบนี้เมื่อกี้เลย แล้วก็ควงดาบบนฟ้า แล้วก็เอามาปักบนพื้น เพื่อให้ตัวเองลุกขึ้นยืนแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างมีมใช้ได้เลยนะสำหรับตัวนี้ก็ ประมาณนั้น โอเค ไปดูในเกมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับ ก็มาถึงในเกมแล้ว ก็ในส่วนของดาบนี่จะเป็นดาบทองเนาะ อืม เป็นดาบประมาณนี้เลยนะ ซึ่ง ก็ไม่มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ โอเคครับ มาดูจากท่าบนกันดีกว่า ถ้าบนเนี่ยเวลาเรากดเนี่ยจะเป็นการปล่อยควันสีม่วงออกมารอบๆตัวนะครับแล้วก็จะกระโดดขึ้นไปฟันรอบตัวนะ เหมือนฟันด้วยมือข้างเดียวด้วยป่ะครับ เหมือนเป็นมือข้างเดียวแล้วควงควงรอบตัวครับ
อ่าครับ
เออครับถือว่าค่อนข้างเท่เลยนะ
มีที่ค้างที่เป็นสอง
ถ้าเกิดโดนใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าโดนก็จะเป็นแบบปาดด้านข้างสองนะซึ่งทำได้ยังไงอะ <laughs> ดาบว่ามีอะไรอีกเรื่องหนึ่งอะนะก็ถือว่าเท่อยู่เท่อยู่เสียงก็ชุบชับชุบชับนะครับต่อไปถ้าด้านข้างเนาะก็จะเป็นการ
อืม
เอาเอาดาบไปเล่มออกมาแล้วก็แบบชาร์จพลังเหมือนจิโร่เลยแล้วก็ปล่อยคลื่นออกไปซึ่งสีเขียวเนาะ อืมนะครับปล่อยคลื่นออกไป นะครับประมาณนี้ต่อไปก็คือท่าด้านล่างนะก็จะเป็นการ <laughs> โอ้มีมากเลยครับท่าด้านล่างเห็นเมื่อกี้ ก็จะเป็นการที่เกาะบนดาบตัวเองแล้วก็ปล่อยเงาตัวเองออกไปนะถีบศัตรูนะถ้าถีบโดนนะครับถีบโดนสิ
อืม
โอเค เหมือนตัวเหมือนตัวหลักไปเลยถีบโดนก็จะเป็นการที่ เราจะกระโดดไปฟันเขาอีกรอบนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับดาบเนาะโอเคไปต่อที่ เคียว เคียวเนี่ยก็จะเป็นเคียวธรรมดาเลยแค่สีทอง ทองหรือเขียว <laughs> นะครับ
เขียวเขียว
เขียวนะครับโอเคครับอันที่แล้วก็เขียวนะ
อืม
โอ้ยพูดผิดตั้งแต่แรกไม่เป็นไรโอเค มันเริ่มจากท่าบนนะก็จะเป็นการปล่อยร่างเงาตัวเองออกไปเป็นควันสีม่วงนะแล้วก็ไปฟันซึ่งถ้าโดน ก็จะเป็นการพุ่งไปตีนะเหมือนจิโร่อะ ไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรเปลี่ยนนะสำหรับท่านี้
ใช่
ต่อไปท่าด้านข้างก็จะเป็นการ ง้างนะง้างเคียวออกมาแล้วก็หมุนควงครับเหมือนจิโร่เลยแค่เปลี่ยนเป็นสีเขียว เอออุตส่าห์ตัวมีมนะแต่ว่าท่าล่างท่าแล้วนี่ของจริงฮะ ต่อนะครับก็คือท่าล่างของ
อืม
เคียวเนาะก็จะเป็นการ กางเคียวออกแล้วก็ง้างไปกระโดดนะซึ่งโดนก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเนาะก็แค่จะเรียกร่างเงามาตบอีกรอบหนึ่งแค่นั้นเลยนะ ประมาณนี้ประมาณนี้โอเคครับไปดูที่ตัวละครต่อไปเลยดีกว่าโอเคครับมาอยู่ที่ตัวสุดท้ายแล้วอย่างนีน่าวิลเลียมนะ ตอนเลือกตัวเนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่กดตกลงเนี่ยเขาเขาเธอจะยืนเท้าสเอลอยู่นะแล้วพอเลือกตัวเนี่ย จะทำการเอามือ พุ่งเขาเรียกอะไรเหมือนแบบ โบกอะ <laughs> โบกมือหรืออะไรอย่าง แบบ
สะบัด
สะบัดเออประมาณนั้นแหละ สะบัดมืออะไรสักอย่างนะครับเป็นท่าที่แบบ ไม่เห็นท่าจดจำให้ตัวเมื่อกี้เลย <laughs> หยอกหยอก แล้วก็เรียบง่ายดีนะครับโอเคครับไปดูในเกมกันเลยดีกว่าโอเคครับก็มาดูในเกมละอ้อปืนอ่ะเริ่มจากปืนแล้วกันปืนเขาเนี่ยจะเป็นปืนสีดำธรรมดาเนาะ ก็ดูไม่มีอะไรพิเศษ นะครับผม เริ่มจากข้างบน ก็จะเป็นการ ง้างปืนนะครับง้างแบบเอาปืนไปจ่อข้างล่างแล้วก็วิ่งไปยิงข้างบนนะครับ เหมือนลูเชียนเลยแค่เสียงเอฟเฟกต์เปลี่ยนนะครับแล้วก็สีเปลี่ยนครับต่อท่าด้านข้าง ท่าด้านข้างนี่จะเป็นเหมือนการยิงพลังเหรอครับ
นั่น
นะครับเป็นเหมือนพลังสายฟ้าหรือประทัดเนี่ยแหละครับ
เรียกว่า
<laughs> ไม่ใช่ นะครับซึ่งถ้าเกิดโดนนะครับเขาจะทำการยิงปืนซ้ำใส่เป้าหมายอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถือว่าสวยอยู่สุอันนี้นะฮะ ต่อไปครับท่าล่าง ก็จะเป็นการกระโดดนะครับแล้วก็ยิงออกมาอันนี้ไม่ไม่ไม่ต่างจากลูเชียนเลย <laughs> เหมือนลูเชียนเลยนะ
อืม
นะครับก็จะประมาณนี้แต่มันเหมือนเหมือน double hit อะดูจากการยิงแต่ว่าความจริงก็ฮิตเดียวนะครับ โอเคครับไปต่อที่อาวุธต่อไปอย่างคาต้าคาต้านี่จะเป็นกลายเป็นมีดนะมีดสองอันที่เป็นแบบ แล้วก็มีดสองอันเออ โอเคครับเริ่มจากท่าบน โอ้ท่าบนนี่ดูมีแอนิเมชันนะครับก็จะเป็นการง้างแล้วหมุนตัวนะครับซึ่ง ก็ลูเชียน นะครับ แต่เอฟเฟกต์ก็ถือว่าสวยใช้ได้เลยนะเป็นเหมือนประกายไฟหรือแบบเวลาแบบ เหล็กมันขูดอะไรแบบนี้แล้วมีแสงขึ้นนะ นะครับต่อไปครับท่าด้านข้างเนาะจะเป็นการชาร์จพลัง ไฟฟ้าแล้วกันนะขอเรียกว่าพลังไฟฟ้าพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยนะจำไม่ได้ นะครับก็จะเป็นการชาร์จพลังนะครับแล้วก็พุ่งไปแทงศัตรูขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปครับท่าสุดท้ายเนาะก็จะเป็นการชาร์จพลังไปที่อาวุธนะครับแล้วก็พุ่งไป โจมตีนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ skin ของตัวละครทั้งสามตัวนะครับก็ไปดูที่อัปเดตต่อไปกันเลยดีกว่าครับโอเคครับมาสู่ของต่อไปนะก็จะเป็นส่วนของ title นะก็จะเป็นเอ่อ first dan นะก็จะเป็น ฉายานะครับซึ่งจะขึ้นตอนได้ไว้ด้วยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะไม่เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคุณเจ
อืมไม่มี
โอเคครับก็
ก็ไม่ถูก
ประมาณนั้นโอเคไปต่อที่สิ่งต่อไปโอเคครับไหนๆก็เขียนว่า TEKKEN แล้วพูดหน่อยนั่นคือ TEKKEN Bowl นะครับเป็น Bowl of the Week นะครับก็ ให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวให้พร้อมไปสู้กันสองวีสองนะใน โดโจนะที่แบบมิชิมะโดโจนะแล้วแบบ สู้กันแบบในสไตล์ของเกม TEKKEN แล้วแล้วก็แบบ ใครที่ ตีบอลนะจะทำให้บอลเปลี่ยนสีได้อย่าบอกนะครับบอลเล่
แต่
<laughs> ผมหมดรักเพื่อนผมเลยนะฮะก็ บอลเล่ครับแค่เป็นด่านโดโจนะเอ้ยน่าน่าหนุกปะ เออนะ
อืม
ก็ใครที่ได้สามแต้มขอให้ฝ่ายชนะไปนะครับ ก็แข่งกันทำ damage นะก็ ประมาณนั้นนะครับ ขอไม่อธิบายเยอะโอเคครับไปดูในเกมกันเลยโอเคนะครับเราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับแล้วก็มากับในทีมของ Devil Jin ไม่ใช่ละนี่ combo ระดับโลกเลยนะ เคมเอง
อืม
โอเคครับ นัว โอ้ด่านก็ดูดีนะ
โอ้
พอแบบเป็นอันเนี้ย งงงงก็
แล้วมันก็ยังมีเหลี่ยมเดิม
อุ้ย อุ้ย คุณเจมส์นี่เชี่ยวชาญมากครับ
เอ้ยทำไมมันได้อย่างนั้นนะ
มันมันมันได้โง่มากเลยครับ
อืม
โอเคครับด่านนี้ก็เหลี่ยมก็ใช้ได้อยู่นะหมายถึงว่าแย่ใช้ได้เลย
อุ้ยจัดเลยครับ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยผิดท่าแต่คือจะใช้ท่าด้านด้านล่าง อุ้ยจะตายเอาจะตายเอา
โอ้ยไม่ทัน
อุ้ย
อืม
บอกแล้วจะใช้ท่าด้านล่าง <laughs> ใช้แต่การเพา ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน เดี๋ยวมันจบเร็วใช่ป่ะเจมส์
อืม
อุ้ยอุ้ยเกือบจบเร็ว งง
อุ้ย ไม่ชอบขาต้าตรงนี้เลยมันมันโดนไม่สุด
อุ้ยไม่มีอาวุธแล้ว ทีแรกเรานำไม่ใช่เหรอ หมัดมวยวัยรุ่น
สวย
ไอเรามันก็เท่ซะด้วย หมัดมวยรุ่นรุ่น สวย เท่เลยวะตอนนี้
เล่นอันนี้ก่อนดีกว่าเล่นอันนี้ก่อนดีกว่าสแต็กปืนเลยแหละ
เออแซกเวทโอเค ไอเรามันก็เท่ซะด้วย
อ่าเรียบร้อย
เดี๋ยวเรียบร้อยจริง
เออไม่โดน
นิ่มๆไป
โอ้กันเอง
นิ่มๆไป สวยเฮ้ย เรียบไรอะ เรียบไรอะ เรียบร้อยประมาณนี้ตาเดียวพอ เดี๋ยวตาต่อไปก็ <laughs> ไม่ค่อยดีตอนนี้เท่ๆนะ ก็แค่นี้เลยมันคือเป็นวอลเลย์บอลนะครับแค่เป็นด่านของ มิชิมะโดโจเนาะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะไม่ใช่ชายหาดอย่างเดียวก็ถือว่าเท่ใช้ได้เท่ใช้ได้ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด
ใช่
subscribe เช่นเคยนะกระดิ่งได้ด้วยก็ดีครับผมก็ถ้าอยากสอบถามอะไรอยากรู้อะไรก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะอ่านอยู่เสมอก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ